สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีพฤษภพยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง ยี่สิบสอง เมษายน หกหก นะครับมารับชมการพยากรณ์ในแง่มุมของการงานการเงินความรักตัวเลขโชคและมุมอื่นๆที่น่าสนใจกันได้เลยนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของตัวตนของชาวพฤษภในช่วงเวลานี้ นิสัยติดดิน เป็นที่ปรึกษาเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของความงามบริหารเสน่ห์ได้เก่งนะครับ เรียกได้ว่าทำให้คนอื่นได้ดีทีเดียวนะครับมีไหวพริบดีเรียนรู้เทคโนโลยีได้ไวทีเดียวนะครับ ในมุมจิตใจของชาวโคชาวพฤษภในช่วงนี้ถือว่ารักความถูกต้องเป็นที่สุดไว้ใจคนอื่นง่ายชอบการเดินทางรักการผจญภัยอีกด้วยนะครับควรจะปรับในเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้นะครับแต่ว่ามีลางสังหรณ์ที่ดีนะครับสำหรับชาวพฤษภเรื่องของหัวใจหัวจิตหัวใจความรักของชาวพฤษภนะครับจะดีต่อเมื่ออยู่กับแฟนแบบเพื่อนปรึกษาหารือกันได้ทุกเรื่องราวที่ต้องการอยากรู้นะครับเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างของอีกฝ่าย รู้จักเพื่อนทุกคนรู้จักสังคมทุกอย่างของอีกฝ่ายนะครับมองนิสัยทะลุปลุกโปร่งจึงจะพอใจและอยู่ด้วยความปกติสุขอีกด้วย ในมุมการเงินเงินทองของชาวพฤษภนะครับชาวโค มีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นแนวแบบ มีโชคแล้วก็มีทุกข์ก็คือแนวทุกขลาภนั่นเองนะครับได้มาก่อน แล้วมักจะโชคร้ายเงินหายไปในช่วงหลังนั่นเองครับแนวแบบได้มาแล้วเสียไปได้เงินมาก่อนแล้วใช้หมดไปอย่างรวดเร็วประมาณนั้นนะครับและสามารถหาเงินจากการวางแผนวางแผนวางโครงการวางโปรเจกต์ระยะยาวๆได้ดีด้วยนะครับเรียกได้ว่า วางแผนให้กับพนักงานถือว่าประมาณนี้ได้ดีทีเดียวนะครับ หาเงินจากระบบราชการหาเงินจากการใช้เส้นสายในวงการ การศึกษาปกครองสายราชการเนี่ยตรงนี้ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับราศีพฤษภ ในมุมการงานของชาวลัคนาและราศีพฤษภ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของเชิงกลยุทธ์การหาตัวแทนในระยะยาวๆการวางแผนเงินหมุนเวียนต่างๆเนี่ยรายจ่ายต่างๆเนี่ยรายรับต่างๆเนี่ยให้มันรายจ่ายกับรายรับเนี่ยให้มัน balance ให้มันสมดุลกันอยู่ได้ในระยะยาวๆถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับชาวพฤษภนะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับก็คือชาวพฤษภเนี่ยสามารถที่จะทำงานแนวแบบ ใช้การวิเคราะห์ถึง แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้การประชาสัมพันธ์ เพียง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับงานที่หนักไปทางวิเคราะห์เป็นหลักเนี่ยจะให้ผลบวกต่อชาวโค ชาวพฤษภมากกว่างานแนวอื่นนะครับ เช่น การวิเคราะห์แผนการโฆษณาประชาสัมพันธ์ การรณรงค์ต่างๆ แนวโน้มการวิเคราะห์การจับจ่ายใช้สอยในอนาคตนะครับ รู้เทรนด์อนาคตนะครับ และวิเคราะห์อาชีพต่างๆเนี่ยได้ดีทีเดียวนะครับ อาชีพที่ใช้ตัวบทกฎหมายเป็นสำคัญเนี่ยอย่างเช่นทนายความฝ่ายนิติบัญญัติเหล่านี้ต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภในมุมพรสวรรค์ของชาวราศีพฤษภในช่วงเวลานี้ ชาวพฤษภเห็นปัญหาของคนงาน คนระดับต่ำกว่า คนระดับรากหญ้า คนบนรวมเนี่ยถือว่าชาวพฤษภทำได้ดีทีเดียวนะครับ ชาวพฤษภเนี่ยเก่งในเรื่องของการใช้กฎหมายนะครับ อนาคตมีแนวโน้มที่จะรุ่งเรืองและร่ำรวยมากที่สุดอีกด้วยนะครับ ภาพแต่ละช่วงอายุนะครับของชาวราศีพฤษภในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวพฤษภชาวโคที่อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับลุ้นได้รับแนวแบบทุกขลาภ โชคที่มาแบบง่ายๆ แบบมีบางอย่างมากระซิบบอก แต่ภายหลังหากได้มาแล้วนะครับ มักจะใช้หมดไปหรือเกิดปัญหา ฉะนั้นทุกขลาภเหล่านี้ หากได้มาต้องทำบุญเยอะๆทำบุญหนักนะชาวพฤษภชาวโคที่อายุประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปี แนวนี้นะครับ เด่นเรื่องงานนะครับ ต่างประเทศ ค้าขายต่างประเทศ มีโอกาสที่จะร่ำรวย แต่ต้องมีการปรับสินค้าให้เหมาะกับแต่ละวัฒนธรรม แต่ละพฤติกรรมของลูกค้านะครับ แต่ละประเทศนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกัน มุมตัวเลขโชคสำหรับชาวราศีพฤษภได้เด่นในช่วงนี้ก็ได้แก่เลข ห้า เลข แปด และเลข ศูนย์ นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับลัคนาและราศีพฤษภพยากรณ์ช่วง ยี่สิบสี่ มีนาถึง ยี่สิบสอง เมษายน หกหก นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ